สวัสดีครับ ผม seemecode
สวัสดีครับ วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ leetcode กันนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสอง generate parentheses ตัวโจทย์เนี่ยจะให้เจ้าตัว n เรามานะครับเป็น integers แล้วก็บอกว่า n ตัวเนี้ยคือจำนวน pairs ของ parentheses parentheses ก็คือเจ้าตัววงเล็บเนาะเขาบอกว่าให้เราทำการเขียนฟังก์ชันนะ หรือว่าเจ้าตัว method นี้ที่เขาให้มาเนี่ยเพื่อทำการ generate combinations ของ valid parentheses ออกมาทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นข้อดูตัวอย่างที่ สองก่อนนะส่วน n เท่ากับหนึ่งเนี่ยเขาก็ให้เราทำการ generate ออกมาได้เป็นเปิดนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ อันนี้ก็คือแน่นอนเรามีแค่ หนึ่ง คู่นะครับที่มัน valid เราไม่สามารถที่จะเขียนเป็นปิดก่อนแล้วค่อยเปิดได้นะเพราะอันนั้นมัน invalid นะครับโอเคตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะ n เท่ากับ สาม ก็จะมีทั้งหมด ห้า parentheses นะครับห้า ห้ารูปแบบนะครับอย่างอันแรกก็เป็นเปิดเปิดเปิดนะครับ แล้วก็ปิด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 นะครับ ก็เปิดเปิดเปิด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 แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นมีเปิดปิดอยู่ สอง อันข้างใน แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็มีเปิดปิดครอบอีกทีหนึ่งเนาะก็วนๆไปนะ มีทั้งหมด ห้า ตัว โอเค ข้อนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการทำเหมือนเดิมนั่นก็คือ backtracking นะครับ ถ้าเราดูจากโจทย์เนี่ยเราจะพอเห็นภาพว่าเขาให้ input มา แล้วก็ให้เราทำการ generate รูปแบบทั้งหมดที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนาะก็น่าจะบอกเราคร่าวๆแล้วว่าเรามีแค่ไม่ไม่กี่วิธีที่จะ resolve มันก็คืออาจจะใช้เป็นคล้ายๆเหมือน breadth first search นะครับ หรือไม่ก็เป็น recursion backtracking นะครับทำการวนหาไปเรื่อยๆนะในแต่ละ layer ในแต่ละชั้น อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ข้อนี้เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ backtracking ในการ resolve กัน สมมุติแล้วกันเริ่มต้นนะครับ เรามี empty string แล้วเราต้องการที่จะ generate เจ้าตัว parenthesis ของเราออกมา เราผมถามคำถามง่ายๆสมมติว่าเรามี empty string เรามี สอง option นั่นก็คือเราจะ add วงเล็บเปิดและ add วงเล็บปิด เราในเคสนี้ถ้าเรามี empty string เราจะ add อะไรเข้าไป แน่นอนเราจะ add เจ้าตัววงเล็บเปิดเข้าไปเรา add วงเล็บปิดไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะ invalid ถูกไหมครับ ถ้าเรา add วงเล็บปิดเข้าไปมัน invalid แน่ๆ โอเค สมมุติว่าเรา add วงเล็บเปิดเข้าไปแล้ว แล้วผมก็ถามคำถามเดิมว่า โอเค ถ้าเรามีวงเล็บเปิดอยู่ เราจะ add อะไรเข้าไปล่ะ เรา add วงเล็บปิดได้ไหม หรือเรา add วงเล็บเปิดได้อย่างเดียวคำตอบก็คือว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ add วงเล็บเปิดกี่อันก็ได้นะ add วงเล็บเปิดไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะ add วงเล็บปิดนะ สมมติผม add วงเล็บปิดเข้าไปนะครับ แล้วเราผมก็ถามต่อ โอเค ในจังหวะที่ผมมี state ประมาณนี้เปิดและปิดเนี่ย ผมจะ add อะไรเข้าไปนะครับ ในเคสเนี้ยผมไม่สามารถที่จะ add วงเล็บปิดเข้าไปได้ เพราะว่ามันจะทำให้ parenthesis ตัวเนี้ย วงเล็บเนี่ยคู่เนี่ยมัน invalid ถูกไหมฮะ ผม add วงเล็บเปิดได้อย่างเดียว พอผม add วงเล็บเปิดได้อย่างเดียวเนี่ยผม add วงเล็บเปิดเข้าไปปุ๊บ คำถามถัดมาก็คือว่าโอเค ในลักษณะเนี้ยไอ้เจ้าตัว สาม ตัวเนี้ยผม add วงเล็บปิดได้หรือยัง คำตอบก็คือผมสามารถ add วงเล็บปิดได้นะ อ่าผมสามารถ add วงเล็บปิดกลับเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะสมมติสมมติอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันอีกตัวอย่างหนึ่งสมมติผมมีวงเล็บเปิดอยู่ สาม อัน นะครับ แล้วผมจะมีผมจะ add วงเล็บปิดเข้าไปเนี่ย จังหวะนี้ผม add ได้ หนึ่ง ตัว add ได้หนึ่งตัว แล้วก็ add ได้ หนึ่ง ตัว แต่จะ add ตัวที่ สี่เนี่ยไม่ได้ละ ถูกไหมฮะ add ตัวที่ สี่ไม่ได้ละเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราสังเกตตรงนี้เราจะเขียน condition ออกมาได้นะครับ condition ของเราคืออะไร condition ของเราก็คือว่าเราจะ add วงเล็บ ปิดเข้าไปได้เนี่ยก็ต่อเมื่อวงเล็บปิดปัจจุบันเนี่ยหรือเจ้าตัว close ปัจจุบันของเราเนี่ย มันต้องน้อยกว่านะครับ ตัว open นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า open เนี่ยเราสามารถที่จะ add วงเล็บปิดเข้าไปได้นะครับ ก็อันนี้เป็น condition แรกเริ่มเนาะที่เราได้แล้ว อีก condition หนึ่งก็คือว่า เรา ต้องการที่จะ generate เจ้าตัว parenthesis เนี่ย ตามจำนวน n ที่เขาให้มานะครับ ก็คืออย่างเคสนี้ก็คือ สอง เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ควรจะ add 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 พวกมันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราจะต้อง add พวกมันเข้าไปจนถึงจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะไม่ไม่ทำการ add ใดๆเข้าไปละ นั่นก็คือว่า open เนี่ยสมมติว่าเราจะ add close เข้าไปสมมติว่าจะ add เอ่อโทษทีสมมติเราจะ add open เข้าไปแล้วกัน เราก็ต้องเช็คด้วย open เนี่ย มันยังน้อยกว่า n อยู่หรือเปล่า ถ้ามันน้อยกว่า n เนี่ยเราก็ น้อยกว่าน้อยกว่า n เนี่ยเราเราถึงทำการ add เข้าไปได้ถูกไหมครับ close ก็เหมือนกันนะ close ก็เหมือนกัน ถ้ามันน้อยกว่า น้อยกว่า n เราก็ทำการ add เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับเราก็ ไม่ควร add ละถูกไหมครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็น condition ของเรานะครับ อีก condition หนึ่งตอนที่เราทำกันทำ backtracking แน่นอนมันจะมีอีก condition หนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่นะครับ เราจะหยุดเมื่อไหร่ เราจะหยุดก็ต่อเมื่อ ทั้ง open เนี่ย นะครับเท่ากับ n ขึ้นมา แล้วก็ close เนี่ย and นะ and close เนี่ย มีจำนวนเท่ากับ n ขึ้นมา ถ้าเราเจอ condition เนี่ย มันก็จะเราก็จะหยุดละ เราจะไม่ทำการต่อ สิ่งที่ทำก็คือเราจะ add เจ้าตัว string ของเราเนี่ยเข้าไปไว้ในชุด array ของคำตอบของเรา พูดง่ายๆคือเจ้าตัวเนี้ยเป็น breaking point ของเราใน ฟังก์ชัน recursive function ของเรานะครับ ก็เราได้คร่าวๆประมาณนี้แหละสาม condition ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันวิธีการทำนะครับ เราลองไป simulate กันว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะอ่ะสมมติเรา n เป็น สอง เริ่มต้นเนี่ยผมทำการ add เจ้าตัววงเล็บเปิดเข้าไปก่อนนะ แล้วเราก็อัปเดตเจ้าตัววงเล็บเปิดโอเค open เนี่ยเป็น หนึ่งและ close เป็น ศูนย์ พอเราลงมาอีก layer หนึ่งเราก็เจอว่าโอเคเอ่อปัจจุบันเนี่ย open เนี่ยมันเป็น หนึ่ง อยู่ close เป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ add close เข้าไปได้ ผมก็จะ add close เข้าไปนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็อัปเดต close ด้วยให้กลายเป็นหนึ่งอ่ะลงมาอีก layer หนึ่งนะครับเราเจอว่า open และ close เนี่ยมันดันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเรา add open ได้อย่างเดียว มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ ลงมาอีก layer หนึ่งนะครับ เราก็เจอว่าอันนี้ลืมนะครับ ให้กลายเป็น สอง ด้วย ลงมาอีก layer หนึ่งเราก็เจอว่า open เนี่ยมันมากกว่า close เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ add close เข้าไปได้ มันก็จะเป็นเปิด ปิด เปิด และปิด เนาะประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็อัปเดต close ให้กลายเป็น สอง พอเราลงมาอีก layer หนึ่งปุ๊บ เราก็เจอว่าเอ้ยทั้ง close และ open เนี่ยมันเท่ากับ n แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาไอ้เจ้าตัวที่เราเจอเนี่ยที่เราได้เนี่ยไปทำการ add เอาไว้ใน array ของคำตอบของเรา เราก็จะ add เจ้าตัวเปิดปิด เปิดปิดเข้าไว้ใน array ของคำตอบเรา นี่ก็คือคำตอบแรกนะครับ แล้วเราก็ทำการอะไรฮะ backtracking นะ กลับขึ้นมาที่ layer นี้ พอเรา backtracking กลับมาที่ layer นี้ปุ๊บ เราก็ทำการอะไรฮะ remove ตัวล่าสุดที่เรา add เข้าไปด้วย ตัวล่าสุดที่เรา add เข้าไปก็คือตัว close นะครับ ผมก็จะทำการ remove เจ้าตัวนี้ออกเนาะ มันก็ออกมาหน้าตาประมาณอ่าเป็นตรงนี้มันก็จะมาเป็น open close แล้วก็ open นะครับ แน่นอนเราต้องทำลองทำการ add open กลับเข้าไปด้วยถูกไหมเราต้องลอง add open เอ่อเราต้องลอง add open กลับเข้าไปประมาณนี้ครับแต่ว่าเราในเคสนี้เราจะไม่ add เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าตัว open ของเราเนี่ยมันเป็น สอง แล้วถูกไหมครับ ซึ่งมันก็เท่ากับจำนวน n แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่เราต้อง add เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นใน layer เนี้ย process ของ layer เนี้ยมันก็สิ้นสุดมันก็จบ เราก็ทำการ backtracking กลับขึ้นมาที่ layer นี้นะครับ แล้วเราก็ process layer นี้ต่อนะครับ วิธีการทำมันก็จะซ้ำๆประมาณนี้นะ ก็ผมจะขออนุญาตไม่อธิบายต่อแล้วกัน เพราะว่ามันจะเยอะไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าผมเข้าใจว่าประมาณนี้น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วว่า state ของแต่ละ recursive recursion เนี่ย layer เนี่ย recursive layer เนี่ยมันหน้าตาประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูตัวโค้ดกันเลย ก็เริ่มต้นเนาะผมจะทำการสร้างเจ้าตัว array ของคำตอบของเรามาก่อน ก็ตัวนี้จะเป็นตัว array ที่เราทำการ return ออกไปเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็จะทำการเรียก recursive functions ก็เป็น depth first search เนาะ เราจะใส่เจ้าตัว answer ตัวนี้เข้าไปด้วย ใส่ n เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่จำนวน open กับตัว close ของเรา แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัว string builder นะครับ ที่เราจะใส่เข้าไปด้วย โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการสร้างเจ้าตัว depth first search เนี่ยที่เราเพิ่งจะเขียนขึ้นมาเนี่ยลงไปด้วยเนาะ เราก็จะรับเจ้าตัว answers แล้วก็รับเจ้าตัว n รับ open close แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น string builders นะครับ โอเค เริ่มแรกเราต้องเช็คเจ้าตัว breaking point ของเราก่อนเนาะ ก็คือถ้า open เนี่ยมันเท่ากับ n แล้ว และ close ก็เท่ากับ n แล้ว เราก็จะทำการหยุดเนาะ เราจะไม่ทำอะไรต่อแล้ว แล้วเราก็จะ add เจ้าตัว string builder ของเราเข้าไป ก็จะเป็น sb dot to string นะครับ เราก็ทำการ return ออก ประมาณนี้ โอเค เราก็เช็คก่อนว่าเราจะ add เจ้าตัว close เข้าไปได้หรือยังนะครับ สมมุติว่าผมก็ทำการสร้างตัวแปรแล้วกัน add close นะครับ ถ้า close เนี่ยมันน้อยกว่า open เราสามารถทำการ add เจ้าตัว close เข้าไปได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะ add เขียน condition ประมาณนี้ ถ้า add close ได้นะ และ close เนี่ยน้อยกว่า n เราทำการ add close เข้าไป เราก็ทำการ add เจ้าตัว sb นะครับ append แล้วก็ใส่ close parenthesis เข้าไป แล้วเราก็เรียกเจ้าตัว depth first search ของเรานะครับ answers n open ปัจจุบัน แล้วก็ close แน่นอนเราเพิ่ง add เข้าไปเราก็บวกหนึ่งแล้วก็ sb ตัวที่เราเพิ่ง append เข้าไป หลังจากนั้นเราต้องทำการถ้าเกิดว่ามัน process ข้างในนี้เสร็จปุ๊บ เราต้องทำการอะไรฮะ delete มันออกด้วยถูกไหมฮะ ผมก็จะ delete char add นะครับ delete ตัวสุดท้ายออก ประมาณนี้ โอเค แต่ในกรณีที่เรา add close ไม่ได้ล่ะ เราก็ต้อง add open อย่างเดียวเนาะ ผมก็จะเช็คว่าถ้า open เนี่ยมันน้อยกว่า n อยู่ เราก็จะทำการ add เจ้าตัว open ก็จะเป็น sb dot append นะครับ ตัว open เราก็จะเรียกตรงนี้จะคล้ายๆกันนะ ผมขออนุญาต copy มา อันนี้ก็จะเป็น open บวกหนึ่งแทนที่จะเป็น close sb เหมือนเดิมแล้วเราก็ delete ตัว character ตัวสุดท้ายนะครับอ่ะคิดว่าโค้ดน่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวลองรันดูนะ โอเค ก็ได้คำตอบประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลอง submit ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการคิดก็ถือว่าไม่ยากนะ ที่จริงมันมีอีก solution หนึ่งนะ ไว้เดี๋ยวว่างๆจะลองมาทำให้ดู ก็จะใช้วิธีการ breadth first search แทน แต่ว่าอันนั้นอาจจะ complex กว่านิดนึง ไว้ว่างๆก็เดี๋ยวอาจจะมาทำอีกคลิปหนึ่งแยกเอาไว้ให้ดูตัว solution กันนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ